มาครับใครสนใจเกี่ยวกับเรื่องอภิญญาญาณนะครับและประโยชน์อันยิ่งใหญ่เกี่ยวกับ พระคาถาจักรพรรดินะครับหรือคาถามหาจักรพรรดิอะไรก็แล้วแต่นะฮะ นะครับสะดวกเรียกอะไรเรียกได้เลยนะครับ ผมไปซุ่มทำมานะครับสัมภาษณ์นะครับ ผู้ที่นะครับผมฟังตอน สี่สิบสี่ นะครับและสามารถนะครับเอาไปประยุกต์นะครับ มีมากมายหลายท่านก็นะครับมีสองท่านซึ่งไม่เคยเจอผมเลยนะครับผม แล้วมีผลการปฏิบัติธรรมที่ยอดเยี่ยมและยิ่งใหญ่มากนะครับ ลองฟังดูว่านะครับ สองท่านเนี่ยเขาเก่งยังไงนะครับมีน้องทหารจากทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็มีน้องผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับทางกรุงเทพนะครับผม ที่สามารถนะครับ แกะนะครับ แกะรหัสอภิญญาญาณนะครับ นะครับฟังตอน สี่สิบสี่ นะครับแล้วเอาไปประยุกต์นะครับสามารถมีจิตอย่างรู้ นะครับโดยการแค่สวดพระคาถามหาจักรพรรดินะครับ และการจับวัตถุมงคลสองมือนะครับ บางท่านก็เอ่อ นะครับ กำไม่เฉยๆหรือจับก็ ไม่รู้สึกบางท่านก็ต้องใช้คลึงนะครับเหมือนลูกอมนะครับประมาณนี้หรือ เอ่อให้มันเคลื่อนไหวนะครับผมเขาจะมีวิธีแต่ละท่านนะครับ ถ้าอยากเก่งนะครับลองฟังดูนะครับผมแล้วจะสัมภาษณ์น้องนาวิกนะครับ ซึ่งท่านนะครับ มีประสบการณ์ที่หลากหลายเกี่ยวกับอภิญญาญาณและท่านเป็นคนฉลาดมากนะครับ เพราะท่านได้ส่งรูปมาให้ดูด้านหลังนะครับผม ผมเห็น ความยิ่งใหญ่คือ เธอฉลาดนะครับฟังหลายตอนแล้วเอาไปประยุกต์ได้นะครับ เอ่อผมเคยนะครับแนะนำน้องๆในนี้นะครับเกี่ยวกับการบูชาข้าพระพุทธเจ้าใช่ไหมครับแต่เขาฉลาดกว่านั้น ตอนแรกเขาไม่บอกผมว่าเขาไปทำยังไงนะฮะแต่เขาส่งรูปมาเนี่ยผมเห็นเหมือนภูเขาบุญเนี่ยนะครับ สามภูเขาเลยลอยอยู่บนหัวเขาเหมือน เลยไปถึงยอดเมฆปรากฏว่าเขาไป เอาของเนี่ยไปถวายพระสุปฏิปันโนองค์หนึ่งนะครับ แต่แทนที่เขาจะเอาบูชานะครับแค่พระพุทธเจ้าเขาน้อมไปบูชาพระรัตนตรัย อันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันมีคุณเสมอกันคือไม่มีประมาณนะครับผม เนี่ยโอ้โหผมต้องยอมรับจริงๆว่านะครับสติปัญญาของนายทหารเนี่ยนะครับ พอเขาฟังแล้วเขาเอาไปต่อยอดได้คุณนะครับผม และมีอีกหลายท่านน้องอีกท่านหนึ่งนะครับผมก็สามารถนะครับ เริ่มจับพลังนะครับจากหลวงปู่หมุนได้ก็จะเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวัตถุมงคลของพี่ภักดีภูริอันนี้ผมก็ไม่เกี่ยวนะครับผมไม่ไม่ไม่เคยรู้จักกับท่านแต่ว่า วัตถุมงคลที่ท่านทำเนี่ยมีคุณภาพผมก็จะแนะนำคือใครทำดีจริงนะผมก็จะแนะนำให้นะ เพราะพวกเราเนี่ยเอาไว้ใช้ในการฝึกจิตนะครับผมก็พยายามแนะนำของคุณภาพซึ่งราคาไม่แพงนักอะนะฮะผม และใช้ได้ผลจริงๆเพราะพลังหลวงปู่หมุนเนี่ยเป็น อภิมหาอภิญญาสมาบัติคือ เอายังกะเราเนี่ยครับเป็นจรวดนะครับได้เชื้อเพลิงกัมมันตภาพรังสีมาคุณลองฟังดูเดี๋ยวสนุกมากเดี๋ยวก็จะทยอยฟัง เฉพาะน้องผู้ชายที่อยู่ทางภาคเหนือเนี่ยนะครับก็สามตอนซึ่งโอ้ประทับใจมากนะครับผม อยากให้ลองฟังดูแต่อีกท่านหนึ่งนะครับจากน้องกลุ่มน้องทหารบกไม่รู้ว่าเขาว่างจะให้สัมภาษณ์หรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้ทำเสร็จสี่ตอนแล้วนะครับ และที่สำคัญคือผมเนี่ยพบจุดอ่อนโดยน้องผู้ชาย จากทางภาคเหนือเนี่ย เขา เขาได้เล่านะครับว่าเอ่อเกิดอะไรขึ้นที่สวดแล้วสัมภเวสีตามอ่ะเหมือนมีหลายคนสวดแล้ว เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ทำให้กลัวคาถาจักรพรรดิจริงๆคาถาไม่มีอะไร เขาไปพบอันนี้เล่าย่อๆนะว่า เพราะมีหลายคนเนี่ยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคาถาจักรพรรดิและบางคนเนี่ยให้อาราธนามโนวิญญาณไม่มีประมาณไม่เอ่อให้มาร่วมสวด ซึ่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดตายเลยคุณเพราะการที่คุณอธิษฐานแบบว่าเรียกเข้ามาโดยที่ไม่เฉพาะเจาะจงก่อนนะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเข้าบ้าเข้ามาสวดในบ้านคุณได้หมดนึกออกไหม ผีสางนะครับสัมภเวสีซึ่งพวกนี้อันธพาลมันมีมากกว่านะครับ ผู้ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมากกว่าผู้ที่เป็นสมาธิฏฐิคือใหม่ๆเนี่ยเราอย่าเปิดเป็นอ่าวเป็นปากอ่าวขนาดนั้นเราจะอันตรายนะครับ ผมบอกแล้วว่า เออเฮ้ยจากการคุยกันหลายๆท่านเนี่ยเราก็จะพบจุดอ่อนคือเราก็ไม่ใช่ว่าด่าคนโจมตีหรือด่าพวกที่ออกคลิปมาไม่เห็นด้วยกับการสวดคาถาจักรพรรดิคาถามหาจักรพรรดิไปหมด แต่นะครับ คนพวกนี้เขาอาจจะให้จุดอ่อนซึ่งถ้าเราปิดจุดตายได้เราจะเก่งแบบไร้เทียมทานเลยนะครับผม คือนะครับจุดประสงค์ในการทำแต่ละตอนเนี่ยก็เพื่อที่จะให้พวกท่านยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งเหมือนเป็นสมาคม หรือว่าเป็นสำนักขึ้นมาเพราะผมเห็นว่านะครับการฝึกจิตถ้าเราถ่ายทอดกันนะเราไม่เห็นต้องรู้จักกันเลยหรือไม่ต้องมา เออเคารพนับถือนะครับหรือนะครับคุณไม่ต้องส่งสวยผมเนี่ยนะครับหรือเรียกผมว่าเป็นอาจารย์เนี่ย นะครับให้ขึ้นตรงกับหลวงปู่ดูได้เลยกับหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ยนะครับมันจะปลอดภัยกว่านะเพราะตอนนี้อาจารย์ฆราวาสอะไรสารพัดสารเพมากมายผมอยากให้คุณเนี่ยยืนได้ด้วยตัวเองมากกว่าถ้าเรานะครับเอ่อเอาเรื่องราวของเรามาคุยกันนะว่าเฮ้ยทำไมเขาฝึกได้แล้วตอนแรกทำไมคนพวกนี้เขาสัมผัสไม่ได้แล้วเขาทำยังไงเนี่ยถ้าเรารู้จุดอ่อนจุดแข็งนะครับแล้วคุณพัฒนาได้คุณก็จะก้าวกระโดดได้โดยที่มันจะต้องไม่ต้องมาตามติดผม ให้เป็นสำนักใหม่ให้เป็นที่คอรหานะครับทุกคนสามารถยืนได้นะผมโอเคมากนะครับและคนเป็นเช่นเช่นนั้นนะครับกับทุกสายต้องยืนได้ด้วยตนเองนะครับไม่ต้องพึ่งใคร อย่างไรก็แล้วแต่นะครับถือว่าตอนสี่สิบสี่เนี่ยประสบ ผลสำเร็จมากนะครับผมเพราะว่าถ้าสามารถนะครับสร้างคนให้เกิดตัวรู้นะครับผมเห็นบุญกุศลหรือคำนวณภพชาตินะครับ เอ่อไปตรวจนะครับผม คติภพของหมู่ญาติ หรือสัมผัสพลังงานบุญกุศลนะครับสัมผัสพลังงาน จากพระอริยสงฆ์นะครับหรือครูบาอาจารย์ซึ่งแนะนำได้นะครับ ประโยชน์จากการประโยชน์จากการท่องพระคาถาจักรพรรดิแล้วฝึกกรรมวัตถุมงคลและสูบพลังเข้าตัวมันจะปรากฏให้เห็นได้จริงไงคุณและจะทำให้ท่านนะครับผมเจริญรุ่งเรืองในศรัทธานะครับและธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้จริงแค่สวดมนต์นะครับสวดคาถาเนี่ยแล้วรวมในฐานก่อน อย่าเพิ่งพลิกแพลงอะไรอย่าเพิ่งปรับภพภูมินะครับอย่าเพิ่งแบบทำเป็นพระโพธิสัตว์ใจกว้างเรียกคนนู้นคนนี้มาสวดคุณช่วยตัวคุณเองให้ได้ก่อนนะครับผมคือมันถึงวาระแล้วล่ะนะนะครับที่คนที่ฝึกได้ผลจริงนะมาเล่าให้ฟังเนี่ยคุณจะได้ฝึกจิตเพราะปีหน้านะย่อมไม่ใช่ธรรมดานะครับเหตุการณ์ปีนี้หลายๆอย่างเนี่ย นะครับคนมีปัญญาหรือคนเข้าวัดพอรู้แล้วล่ะปีหน้านะจะเกิดอะไรขึ้น ที่สุดนะครับขอให้ธรรมทานนี้นะครับตกแก่นะครับผู้ให้สัมภาษณ์ทั้งปวงนะครับและน้องๆนะครับผู้ฟังหรือเพื่อนๆนะครับพี่ๆป้าๆน้าอาผู้ฟังและสนใจนะครับ ในการพิสูจน์ความจริงนะครับเกี่ยวกับหลวงปู่ดู่หรือคาถามหาจักรพรรดิท่ามกลางนะครับข้อกล่าวหาการให้ร้ายถ้าเราจริงนะครับผมและยืนได้มีอภิญญาสมาบัติปรากฏนะครับนะครับหลายฝ่ายที่โจมตีว่าสวดไม่ได้ผลพระพุทธเจ้าไม่ได้แต่งคาถานี้นะครับ โจมตีนะครับ หลายสายธรรมปฏิบัตินะครับถ้าเรานะครับอย่างญาณแปดประการให้เกิดขึ้นได้นั่นนะครับจะเป็นคำตอบว่าใครกันแน่ครับที่หลงใช่ไหมครับใครกันแน่ที่หลงทางนะครับ ขอให้เรานะครับเข้าถึงธรรมสภาวะธรรมสมถกรรมฐานให้ได้นะครับวางอารมณ์ให้ได้จริงนะครับผมให้มีคุณธรรมอย่างญาณแปดประการนั่นนะจบเลย เพราะธรรมะนะเข้าไปถึงระดับจิตใจแล้วละส่วนหนึ่งนะ เหลือแค่เราจะต่อยอดนะครับให้มันลึกล้ำ เปลี่ยนแปลงให้เป็นคุณธรรมอันถาวรนะครับเป็นอริยมรรคอริยผลได้หรือไม่ นะครับผม นะฮะมาเดี๋ยวพบกันนะครับกับห้าสตอรี่ที่ยิ่งใหญ่นะครับที่คนธรรมดาถ้าฟังแล้วก็ฝึกตามขอกุศลแห่งธรรมทานนี้นะครับ ให้ผมนะครับตามกองทัพธรรมอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่มาอุบัติในกึ่งพุทธกาล มาช่วยพระศาสนาให้พ้นภัยจาก มารทุกฝูงให้พระศาสนารุ่งเรืองอีกวาระหนึ่งให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ด้วยเถิด